สวัสดีครับผมเคจช็อป โจ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ความรู้ที่เราเห็นกันรอบตัวกันอยู่บ่อยๆเลย นั่นก็คือลูกตุ้มนาฬิกา สิ่งนี้นะครับมันมีหลักการทำงานที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับลูกตุ้มนาฬิกา วันนี้เราจะมาทำการทดลองกันไปดูกันเลยไป
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือกระป๋องเปล่าสองใบพร้อมกับเชือกนะครับ เชือกเราจะตัดเป็นสามเส้นด้วยกัน สองเส้นแรกเราจะตัดด้วยความยาวประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร เอามาผูกกับปากกระป๋องในแบบนี้นะครับ ทั้งสองอันเลย ส่วนเชือกเส้นที่สามนะครับ ก็คือความยาวประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งถึง สอง เมตรนะครับ เอามาผูกตรงกลางของเชือกของเส้นยาวนะครับ ดังรูปแบบนี้
กระป๋องสองกระป๋องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกว่ง มันห้อยอยู่บนเชือกนะครับ ที่เมื่อกี้เราทำเดี๋ยวผมจะแกว่งนะครับ ทั้งสองอันพร้อมกัน เรามาดูก่อนนะครับว่าทั้งสองอันพอแกว่งพร้อมกันในความสูงในองศาที่เท่ากันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูนะ เห็นไหมครับ มันจะแกว่งด้วยกันทั้งคู่ มันจะไปพร้อมกันเห็นไหม มันจะไปมาพร้อมกันทั้งสองอันเลย เรามาดูกันว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าผมเอาอันนึงแกว่งแค่อันเดียวนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะดูนะ ดูนะ ดูสังเกตดูดีๆนะครับ ดูแรงแกว่ง เห็นไหมโค้กหยุดแล้ว เห็นไหมครับ อ่ะแล้วตอนนี้ทั้งสองอันแกว่ง เดี๋ยวดูนะ เป๊ปซี่หยุดแล้วเห็นไหม เป๊ปซี่หยุด อ่ะแล้วเป๊ปซี่แกว่งเห็นไหมครับ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย มีใครอธิบายได้ไหมครับ ก่อนที่ผมจะเฉลย มีใครอธิบายได้ไหมเอ่ย เขียนคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าทำไมกระป๋องทั้งสองกระป๋องมันมีกระป๋องหนึ่งแล้วก็หยุด ดูนะ อ่านี่โค้กหยุดเห็นไหมครับ และหลังจากนั้นโค้กแกว่ง และหลังจากนั้นเป๊ปซี่หยุด เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยว่ามันเป็นเพราะอะไร ดูนะครับ กระป๋องทั้งสองอันเนี่ยเป็นกระป๋องธรรมดานะครับ เดี๋ยวมีจะมีคนบอกว่าโอ้กระป๋องนี้ใหญ่กว่ากระป๋องนี้เล็กกว่า มันก็เลยแกว่งไม่เท่ากัน ไม่ใช่นะครับ เฉลยก็คือข้างในนี้นะครับ ผมใส่น้ำธรรมดา น้ำปริมาณเท่ากันเลยนะครับหนึ่งแก้วเท่ากันข้างในนี้ เคล็ดลับนะครับของสองกระป๋องเนี่ยมันอยู่ที่ว่าผมผูกเชือกนี้นะครับ เห็นไหมผูกเชือกจากตรงนี้มาที่ข้างนี้นะครับ ผมผูกเชือกทั้งสองอันอยู่บนเชือกเส้นหลักเส้นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาแกว่งเนี่ยแรงนะครับ แรงแกว่งของกระป๋องหนึ่งเนี่ยมันจะถ่ายเท นะครับ แรงข้ามมาอีกเชือกอีกเส้นหนึ่งทำให้มันแกว่งสลับกันไปสลับกันมาครับลองดูนะ เดี๋ยวผมจะแกว่งให้ดูอีกที นี่นะเห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้สองอันมันแกว่งนะครับ หลังจากนั้นเห็นไหมกระป๋องโค้กหยุด เนี่ยลองดูเห็นไหมครับ เห็นไหมอ่ะกระป๋อง coke หยุด กระป๋อง coke แกว่ง หลังจากนั้นกระป๋อง pepsi หยุด เป็นยังไงบ้างครับ ตอบถูกกันหรือเปล่าว่าทำไมลูกตุ้มถึงแกว่งแบบนี้ เห็นไหมครับ การทดลองเราสามารถทำกันเองได้ที่บ้าน และเรียนรู้หลักการทางวิทยาศาสตร์ได้ง่ายๆ ถ้าใครมีไอเดียเด็ดๆนะครับ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง และผมจะเอาการทดลองนั้นมาทำในช่องเคจช็อปโจ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง
Ketchup Joe, Ketchup Joe, Ketchup Joe, Ketchup Joe.
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้โห